สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโยชูวาบทที่ 8 ตั้งแต่ข้อ 24 ถึง 35 ด้วยกันนะครับและทำให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้นะครับว่าพระวจนะเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ
โยชูวาบทที่ 8 ข้อ 24 ถึง 35
เมื่ออิสราเอลเสร็จสิ้นการฆ่าฟันชาวเมืองไอในทุ่งในถิ่นทุรกันดารที่พวกเขาไล่ตามไปนั้น และคนเหล่านั้นล้มตายหมดด้วยคมดาบจนคนสุดท้าย อิสราเอลทั้งหมดก็กลับเข้าเมืองไอ โจมตีคนในเมืองด้วยคมดาบ คนที่ล้มตายทั้งหมดในวันนั้นทั้งชายและหญิง 12,000 คน คือชาวเมืองไอทั้งหมด เพราะโยชูวาไม่ได้หดมือที่ถือหอกยื่นอยู่นั้น จนกว่าจะได้ผลาญชาวเมืองไอพินาศสิ้น แต่อิสราเอลได้ริบเอาฝูงสัตว์เลี้ยง และข้าวของของเมืองนั้นเป็นของตน ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งทรงบัญชาไว้แก่โยชูวา ดังนี้แหละ โยชูวาจึงเผาเมืองไอเสีย ทำให้เป็นกองซากปรักหักพังอยู่เป็นนิจ เป็นที่ร้างเปล่ามาจนถึงทุกวันนี้ และท่านแขวนกษัตริย์แห่งไอไว้ที่ต้นไม้จนถึงเวลาเย็น เมื่อดวงอาทิตย์ตก โยชูวาจึงบัญชา และเขาก็ปลดพระศพลงจากต้นไม้ นำไปทิ้งไว้ที่ทางเข้าประตูเมือง แล้วเอาหินถมทับไว้เป็นกองใหญ่ซึ่งยังอยู่จนทุกวันนี้ และโยชูวาได้สร้างแท่นบูชาที่ภูเขาเอบาล ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์บัญชาประชาชนอิสราเอล ตามที่จารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสว่า แท่นบูชาทำด้วยหินล้วน ซึ่งไม่มีใครใช้เครื่องมือเหล็กตกแต่งเลย และพวกเขาก็ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์บนแท่นนั้น และถวายสันติบูชา ณ ที่นั้นท่านเขียนธรรมบัญญัติของโมเสสบนหินต่อหน้าประชาชนอิสราเอล ซึ่งเป็นสิ่งที่โมเสสได้เขียนไว้ อิสราเอลทั้งหมด ทั้งคนต่างด้าว และคนที่เกิดในอิสราเอล พร้อมทั้งผู้ใหญ่ เจ้าหน้าที่ และผู้พิพากษายืนอยู่ทั้งสองข้างของหีบ ต่อหน้าคนเลวีที่เป็นปุโรหิต ผู้หามหีบพันธสัญญาของพระยาเวห์ ครึ่งหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าภูเขาเกริซิม อีกครึ่งหนึ่งข้างหน้าภูเขาเอบาล ดังที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์ได้บัญชาไว้ในครั้งแรก ให้พวกเขาอวยพรแก่คนอิสราเอล หลังจากนั้นท่านจึงอ่านถ้อยคำในธรรมบัญญัติเป็นคำอวยพรและคำแช่งสาปตามที่มีจารึกไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติทุกประการ ไม่มีคำซึ่งโมเสสได้บัญชาไว้สักคำเดียว ที่โยชูวาไม่ได้อ่านต่อหน้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมด รวมทั้งผู้หญิงกับเด็กๆ และคนต่างด้าวที่อยู่ในหมู่พวกเขา
พี่น้องครับหลังจากที่โยชูวานะครับประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับนั่นคือเขามีชัยชนะเหนือเมืองไอเข้าไปเผาเมืองไอนะครับรวมทั้งจับกษัตริย์ของเขาแขวนบนต้นไม้จนเสียชีวิตนะครับและเขาก็ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนครับและพระเจ้าก็ได้ประทานนะครับสัตว์เลี้ยงจำนวนมากให้เขาได้ครอบครองโดยที่ไม่ต้องทำลายด้วยเขาเองประสบความสำเร็จอย่างมากเลยพี่น้องคิดว่าเขาควรจะทำยังไงครับบางทีถ้าเป็นเราเป็นคนเราเป็นโยชูวานะครับเราก็อาจจะ เรียกคนมาเฉลิมฉลองกันใช่ไหมครับ มา hang out กันมาจัดปาร์ตี้กันแล้วก็บอกว่าเนี่ยเราขอบคุณนะแม่ทัพคนนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยคิดแผนการแบบนี้ขึ้นมาโอ้เราขอบคุณคน 5,000 คนนะเนี่ยเข้าไปเผาเมืองนะครับแต่โยชูวาไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะครับเครดิตแรกที่โยชูวาให้นะครับโยชูวายกเครดิตให้กับพระเจ้าครับเพราะเขารู้ว่าทั้งหมดนี้ที่เขาชัยชนะได้นะครับมาจากพระเจ้า แต่โยชูวากลัวนะครับกลัวว่าวันหนึ่งเขาก็จะเหมือนกับตอนที่เขาชนะเยริโคครับและเขาก็กรีมยิ้มย่องมีความยโสนะครับและคิดว่าเขาเนี่ยเข้มแข็งกว่าคนอื่นก็จะทำให้กลับมาสู่ความพ่ายแพ้ซึ่งเขาเคยล้มเหลวมาแล้วโยชูวาจำบทเรียนนั้นได้ครับเพราะนั้นโยชูวาก็จึงวางรากฐานที่สำคัญมากๆเพื่อจะให้ประชาชนอิสราเอลนั้นมีชัยชนะอย่างถาวรนิรันดร์จริงๆนะครับ โยชูวาทำอย่างไรครับโยชูวาทำอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราดูใน ข้อที่20 33ด้วยกันนะครับเราก็จะเห็นว่าอิสราเอลทั้งหมดทั้งคนต่างด้าวและคนที่เกิดในอิสราเอลนะครับพร้อมทั้งผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่ผู้พิพากษายืนสองข้างของหีบต่อหน้าคนเลวีคือโยชูวานะครับเรียกคนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนอิสราเอลทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะครับแม้แต่กระทั่งคนต่างด้าวที่อยู่ในท่ามกลางพวกชนชาติของเขานะครับเพื่อมาอะไรครับเพื่อมาทบทวนพระบัญญัติครับในพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าเขา ทำแท่นบูชาด้วยหินล้วนนะครับในข้อที่31นะครับซึ่งไม่มีเครื่องมือเหล็กนั่นเป็นวิธีการเขียนบัญญัตินะครับ ตามแบบชนพื้นเมืองนั่นคือว่าเขาจะเอาปูนขาวมาทานะครับแล้วก็ทาด้วยหิน กระดานสีแดงๆนะครับเพื่อเป็นการบันทึกรายละเอียดว่าโมเสสเคยสอนพวกเขาเรื่องอะไรบ้างแน่นอนก็คงมีบัญญัติ10ประการนะครับแล้วก็คงจะมีเรื่องของที่เกิดขึ้นในเฉลยธรรมบัญญัติด้วย ในพระคัมภีร์บอกว่าเขาไม่ได้ละแม้แต่คำเดียวนะครับในข้อ 35 ว่าที่โยชูวาไม่ได้อ่านต่อหน้าชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดรวมทั้งผู้หญิงกับเด็กๆด้วย แปลความตรงๆก็คือว่าในวันนั้นนะครับที่เขาอ่านทบทวนพระบัญญัติทั้งบัญญัติ10ประการและในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับโยชูวาอ่านทุกคำสอนทั้งหมดที่โมเสสเคยสอนคนรุ่นเขามาแล้วเพื่อให้คนรุ่นนี้ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับความสำเร็จทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะพระเจ้า พี่น้องครับเวลาพี่น้องประสบความสำเร็จเนี่ยพี่น้องให้เครดิตใครครับการให้เครดิตกับคนที่ช่วยเหลือเราเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่เราจะไม่ลืมขอบคุณนะครับเหมือนกับเราเขียนวิทยานิพนธ์ใช่ไหมครับหน้าแรกก็ต้องเขียนขอบคุณว่าใครที่มีส่วนช่วยเราบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมนะครับนั่นก็คือว่าเราไม่ลืมที่จะขอบคุณพระเจ้าและการขอบคุณพระเจ้าอย่างแท้จริงนั่นก็คือว่าการให้รากฐานพระวจนะกับคนของเราแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะครับที่เราจะไม่ลืมนะครับว่าพระเจ้าทรงมีพระบัญชาและพระดำริในชีวิตของเราอย่างไรบ้างไม่งั้นพวกเขาเองก็จะเหลิงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนกับตอนที่เขาชนะเยริโคแล้วก็พ่ายแพ้เมืองไอ ตอนนี้เขาไม่อยากจะพบความพ่ายแพ้อย่างนั้นอีกแล้วนะครับเขาจึงไม่ลืมที่จะทบทวนพระบัญญัติของพระเจ้านั่นคือบัญญัติ10ประการให้รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจใช่ไหมครับแล้วก็รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงสรุปบัญญัติ10ประการนะครับว่ามีบัญญัติใหญ่2ข้อเท่านั้น พี่น้องล่ะครับเมื่อพี่น้องประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับพี่น้อง จำได้ไหมครับว่าทั้งหมดนี้พระเจ้าทรงนำพี่น้องมาถึงวันนี้ได้ และพี่น้องทำอย่างไรครับพี่น้องใช้เวลากับพระวจนะมากขึ้นไหมหรือว่าพี่น้องกำลังพยายามที่จะอ่านหนังสือเพื่อประสบความสำเร็จอ่าน how to ต่างๆนั่นก็เป็นหนังสือที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราไม่ควรจะลืมเลยก็คือว่าเราจะต้องมีชีวิตที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของพระวจนะพระวจนะนี่อ่านเผื่อไม่ได้นะครับหรือว่าอ่านแล้วก็หยุดอ่านอ่านบ้างไม่อ่านบ้างไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะชีวิตของเราเนี่ยต้องตั้งอยู่บนรากฐานที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรงนั่นคือว่าเราต้องใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าทุกวันนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีเทปรายการเฝ้าเดี่ยวรายการนี้เพราะเราปรารถนานะครับที่พี่น้องเองจะมีชีวิตที่ตั้งอยู่บนรากฐานของพระวจนะพระเจ้าทุกวันขอพระเจ้าเมตตานะครับที่วันนี้เองจะเป็นอีกวันหนึ่งที่พระวจนะของพระเจ้าจะเป็นรากฐานและเตือนสติพี่น้องว่าท่ามกลางความสำเร็จหรือล้มเหลวก็แล้วแต่นะครับเรายังคงมีพระวจนะเป็นพื้นฐานของชีวิตและนั่นจะทำให้ชีวิตของเรามั่นคงแข็งแรงและก้าวไปกับพระเจ้าอย่างแท้จริงนะครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนจากโยชูวาเรารู้ว่าเมื่อเขาทำสำเร็จเขาได้ ทบทวนพระบัญญัติของพระเจ้าเพื่อให้คนทุกคนไม่ว่าจะเป็นหญิงเด็กเล็กแค่ไหนพระเจ้าหรือแม้กระทั่งคนต่างด้าวคนที่ทำหน้าที่ต่างๆได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังเพื่อว่าเราทุกคนเมื่อประสบกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวก็แล้วแต่เราจะไม่หลงลืมว่า ภายใต้ชีวิตของเรานั้นมีพระเจ้ามีพระวจนะของพระองค์เป็นรากฐานในชีวิตขอพระเจ้าเมตตาที่จะอำนวยพระพรสำหรับท่านผู้ฟังที่ได้เข้ามาชมคลิปรายการพระเจ้าที่ทุกคนจะมีชีวิตที่ตั้งอยู่บนพระวจนะเป็นพื้นฐานของชีวิตเขาขอพระเจ้าเมตตาที่จะเยี่ยมเยียนพวกเราเป็นการส่วนตัวและทำให้เราได้ชื่นชมยินดีในพระคำของพระเจ้าเราจึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน